ติงขออนุญาตมาร์คใส่แขนเลยนะคะ ครีมมาร์คเขาจะมีความเนียนนุ่มแล้วก็หอมสมุนไพรมากๆเลยค่ะ เรามาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ ใครที่มีพวกรอยฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้าหมองคล้ำสูตรนี้จะเหมาะมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรการมาร์กหน้าจากผงสมุนไพรตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นค่ะ ราคา 25 บาท คุ้มมากๆเลยค่ะ ติ๋งเคยทำไว้สูตรนึงนะคะ เป็นสูตรผงสมุนไพรแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ สูตรนั้นก็ดีค่ะ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นการทำมาร์กสมุนไพรผสมกับน้ำมะนาวแล้วก็เจลว่านหางจระเข้นะคะ ผงสมุนไพรตัวนี้นะคะ จะช่วยลดฝ้า ลดรอยด่างดำ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ น้ำมะนาวนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ เพราะว่าเขามีวิตามินซีที่สูงค่ะ เราก็จะใช้ผงสมุนไพรนะคะ 1ช้อนชาค่ะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ 1ช้อนชาเหมือนกันค่ะ น้ำมะนาวนะคะ ใช้ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ หยดลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เป็นเนื้อครีมเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ครีมมาร์กหน้าที่ดีต่อผิวหน้าของเราอีกสูตรหนึ่งเลยค่ะ สูตรนี้นะคะทำเป็นประจำสม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราพวกรอยฝ้ากระจุดด่างดำ ใครที่มีผิวหน้าหมองคล้ำดำนะคะ จะค่อยๆขาวกระจ่างใสขึ้น ผิวหน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้น ดูเด้งนิ่มนวลขึ้นนะคะ จนสังเกตได้เลยค่ะ เรามาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ ไปลองทำสูตรนี้ดูนะคะ ผงสมุนไพรหาซื้อติดบ้านไว้จะไว้ใช้ได้นานแล้วก็คุ้มมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ